สวัสดีค่ะผู้โดยสารทุกท่านขอต้อนรับสู่ช่องจอยโป๊ยก่ายขณะนี้เครื่องบินกำลังจะลงจอดที่สถานีอินชอนประเทศเกาหลีใต้ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านรัดเข็มขัดดังนั้นแอดขอตัวไปรัดเข็มขัดก่อนแล้วเจอกันอีกสักครู่สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาพูดความประทับใจเกี่ยวกับรถไฟเกาหลีไปอันนี้คือรถไฟจากตึกผู้โดยสารไปเทอร์มินอลหนึ่งนะคะอันนี้คือโฉมหน้าคนที่ต้องไปเจอตมนะคะ แกเรารอดไหมเรารอดดิแต่ในรีวิวคนติดกันเต็มเลยนะจริงนี่ทำไงดีคนผ่านตมหน้าตามก็จะดีมาอย่างนี้นะแกการเดินทางในเกาหลีใต้นั้นเราจะใช้บัตร T-money ในการจ่ายค่าโดยสารเราเลือกเดินทางโดยรถไฟจากสนามบินไปต่อสถานีในเมืองเพราะว่าค่ารถมันถูกกว่าแท็กซี่ข้อเสียคือเดินไกลถ้าเพื่อนๆมีกระเป๋าเยอะแบบเราก็ลำบากระหว่างชมบรรยากาศเราขอพูดถึงความประทับใจในจุดเชื่อมต่อสถานีเราจะต้องยกกระเป๋าขึ้นลงบันไดซึ่งมันหนักมากทุกคนแต่ไม่ต้องกังวลไปเขามีสายพานกระเป๋าเหมาะสำหรับพวกเราคือมันดีมากเจ๊เสื้อขาวนั่นคือจุดโหลดกระเป๋านะทุกคนส่วนจุดนี้ก็คือจุดรับกระเป๋านะเมื่อกี้ขึ้นบันไดอันนี้ลงบันไดบ้างอ้าวขึ้นอีกแล้วอ้าวลงอีกแล้วถ้าไม่มีสายพานนี่แย่เลยนะ love เลยอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องจอยโป๊ยก่ายด้วยนะ